ถ้ามีอาการปวดส้นเท้าทั้งสองข้างเกิดจากอะไรคะ
ส่วนมากมันจะเป็นรองช้ำอะค่ะเส้นเอ็นเส้น
ใช่ค่ะ
กระดูกนะคะกระดูกเส้นเอ็นนะคะแล้วก็เส้นเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงปลายประสาทไม่ไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าเป็นพวกรองช้ำนะคะส่วนมากยุ้ยเจอคนคนที่มันเป็นปวดปวดเท้าสองข้างแบบนี้คือส่วนมากจะเดินเยอะหรือว่าเดินยืนนานนะคะก็ต้องแก้พฤติกรรมเรื่องของการลงส้นเท้าหรือว่าคนที่แบบน้ำหนักเยอะๆหน่อยไปเน้นการลดน้ำหนักหรือว่าอย่าเดินเยอะยืนนานเกินไปมันก็มันเหมือนไปย่ำอยู่ตลอดเวลาค่ะนะคะมันก็ลงน้ำหนักเนาะก็แก้ตรงนี้ได้
แล้วถ้าเป็นแบบนี้นี่กินภู่หลานได้ไหมคะ
กินได้ค่ะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันต้องแก้ที่พฤติกรรมด้วยนะคะแต่ว่าถ้ากินภู่หลานเข้าไปมันก็แค่ทำให้เส้นมันคลายนะคะแล้วก็ให้เลือดไหลเวียนดีเลือดไปเลี้ยงปลายประสาทได้ดีนะคะจากบางคนที่เป็นรองช้ำหรือว่าปวดปวดเพราะว่าเลือดมันเดินไม่ถึงหรือไม่ไปเลี้ยงเนี่ยมันก็จะช่วยได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเรายัง ย่ำเท้าเยอะหรือว่าลงน้ำหนักเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ยังปวดอยู่เนาะต้องแก้ที่กระดูกหรือว่าอาจจะต้องจัดกระดูกดูเรื่องของหมอนรองกระดูกด้วยนะคะ
อืมค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ก็คือไปนวดได้อย่างเงี้ยนะคะอืม
อืม นวดได้เลยนะคะข้อข้อดีของการนวดก็คือทำให้เส้นเส้นเอ็นที่มันยึดมันคลายตัวออกแล้วก็เลือดมันจะไหลเวียนดีนะคะ